สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม SariPizza นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการแจกในตัวของ Texture Pack ที่ช่วยทำให้ Boost FPS ของเกมให้มันลื่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description หรือไม่ก็คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันคือตัวอะไร ก็ไปตรง Texture Pack ที่เราลงไว้นะครับผมจะเป็นตัว Particle Disable FPS Boost นะครับ ก็ถ้าเราได้มันมาเนี่ย ก็กดใส่มันไปเลยนะครับ แล้วก็มาตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงข้างๆติ๊กถูกเนี่ยกดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เลื่อนลงมาตรงฝั่งซ้ายนะครับ ให้มันกลายเป็น no particle บวก no flipbook นะครับผม ในส่วนของ texture pack ตัวนี้มันจะช่วยลดการประมวลผลของเกมนะครับ ก็อะไรที่มันเป็นแบบทำให้มันแหลกอ่ะมันก็จะประมวลผลให้มันดูลื่นขึ้นนะฮะ ส่วนวิธีทำให้มัน boost FPS ได้ดีขึ้นก็ปรับในส่วนของตั้งค่าให้มันไม่แหลกนะครับ ก็เรามาดูตรงวิดีโอนะครับผมในส่วนของนี่ครับที่มันเป็นปุ่มเยอะๆเนี่ย ก็ตั้งแต่ view bobbing มานะครับ ให้ปิดหมดเลยนะครับผมในพวกกราฟิกที่มันทำให้เกมสวยนะ จากนั้นถ้าเราปิดหมดแล้วเนี่ย เราก็มาดูตรงข้างล่างสุดนะครับ ตรง render distance นะครับ จากที่ตัวเกมเนี่ย ถ้าเราโหลดมามันจะเป็นประมาณ 8 chunk หรือไม่ก็ 12 chunk มั้งครับ เราก็ปรับให้มันลดลงมาต่ำสุดเลยนะครับครับผม ก็ภาพมันก็จะดูแคบลงครับแต่ว่าเชื่อว่ามันจะทำให้เกมลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นไฮไลท์ที่ผมไปอัดในเซิร์ฟ PVP มาลงให้ดูนะครับ ว่ามันลื่นแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลย